สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ บทเรื่องของการเลือกทำเลที่ตั้งนะครับ จะเป็นในส่วนของการใช้ Transport Model นะครับที่ อาจจะเคยมีคลิปนะครับที่ อัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในเรื่องของการ กระจายสินค้านะครับไปสู่ทำเลที่ตั้งต่างๆนะครับ โดยวิธีกดมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็วิธี การเลือกต้นทุนต่ำสุดนะครับ นะสองวิธีตอนนั้นผมสอนไปสองวิธีนะครับ แต่ว่ามี คอมเมนต์มาว่าอยากให้สอน VAM ด้วยนะครับ ก็คือ การประมาณการของ Vogel นะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะทำเพิ่มเติมให้ในส่วนของการคำนวณในส่วนของวิธีของ VAM นะครับ นะ ทีนี้เนี่ยโจทย์เราใช้โจทย์ตัวเดิมกับวิธีกดมุมซ้ายบนนะครับ Northwest Corridor ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ การใช้ วิธีต้นทุนต่ำสุดนะครับ นะก็คือเราจะมีนะครับ นะ โรงงานนะครับอยู่สามที่นะครับนะแต่ละโรงงานก็จะมีสินค้านะครับจัดเก็บไม่เท่ากันคือ ห้าร้อย หกร้อย สี่ร้อย นะครับ แล้วก็มีลูกค้าอยู่สี่รายนะครับ ลูกค้าอยู่สี่รายนี้นะครับ ลูกค้าแต่ละรายก็ต้องมีความต้องการไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็มีเส้นทางที่เป็นไปได้ในการขนส่งนะครับ หรือการกระจายลูกค้านะครับ ก็มีเส้นทางนะครับทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เส้นทางด้วยกัน ซึ่งแต่ละแต่ละเส้นทางก็จะมีต้นทุนในการขนส่งไม่เท่ากันนะครับ ต้นทุนก็คือต่อ หน่วยการขนส่งนะครับ สมมุติ สอง ก็คือ สอง บาทต่อสองล้อ อ่า ต่อหน่วยของการขนส่ง ส่งหนึ่งกล่องเสีย สอง บาท ส่งสองกล่องเสีย สี่ บาท อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือโจทย์ที่เป็นโจทย์ที่ตอนนั้นผมสอนไปนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีของ Vogel นะครับ การประมาณการของ Vogel นะครับ อ่า ตารางก็จะเป็นตารางเดิมนะครับ ก็ ย้อนนิดนึงก็ได้นะครับ ตารางแนวนอนก็จะเป็นตัวโรงงานหรือตัวคลังสินค้าของเรานะครับ ซึ่ง ปริมาณที่จัดเก็บไว้ก็จะมีเท่านี้นะครับ แนวตั้งจะเป็นลูกค้านะครับ นี่คือลูกค้าสี่เจ้าของเรา นี่คือปริมาณความต้องการลูกค้าแต่ละรายนะครับ แล้วก็เส้นทางที่เป็นไปได้นะครับ ต้นทุนจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่คือต้นทุน นะครับ ทั้ง สิบสอง เส้นทางนะครับ นะ ทีนี้ ถ้าเราจะทำวิธีการประมาณการของ Vogel นะครับ นะ ขั้นตอนการทำนะครับ เขาก็จะให้ทำดังนี้ก็คือ หนึ่ง นะครับนำต้นทุนที่น้อยที่สุดอันดับสองลบด้วยอันดับหนึ่ง ในทุกแถวแนวตั้งและแนวนอนนะครับเราทำช็อตนี้ก่อน ทุกแถวแนวตั้งแนวนอนนะครับ สมมติผมทำแถวนี้ก่อนนะครับ ผมทำแถวนี้ นะครับ แถวแนวนอนแถวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีต้นทุนอยู่สี่ตัว เห็นไหมนี่คือต้นทุนนะครับ ทั้งสี่ตัว โอเค ทำแนวนี้เนาะ ต้นทุนมีสี่ตัว มีสอง มีหก มีสิบเจ็ด มีห้า นะครับ เขาบอกว่าให้เอาต้นทุนที่น้อยที่สุดอันดับที่สอง นะครับ ลบด้วยอันดับที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่าต้นทุนอันดับที่สอง มันมีสอง หก สิบเจ็ด ห้า ต้นทุนน้อยสุดคือสองฮะ น้อยสุดอันดับสองคือห้านะครับ เขาก็เลยบอกว่าให้เอา ต้นทุนน้อยสุดอันดับสอง ลบด้วยอันดับหนึ่ง ก็คือห้าลบสอง เราจะได้ส่วนต่างคือสาม นะครับ ทำอย่างนี้ในทุกๆแถวแนวนอนและแนวตั้ง อันนี้ผมก็ทำแนวนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้าตั้งลบด้วยสาม เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น สี่น้อยสุดเนาะ อันดับต่อมาคือเจ็ด ก็เอาเจ็ดตั้งลบด้วยสี่ เห็นไหมครับ แนวตั้งก็เหมือนกัน แนวตั้งทุกแถวนะครับ ก็จะได้อันนี้จะเป็นสองกับห้า เอาห้าตั้งลบด้วยสอง อันนี้เป็นหกกับสี่นะครับ หกตั้งลบด้วยสี่ อันนี้สิบเจ็ดกับสิบห้า อันนี้ห้ากับสามนะครับ เราหาผลต่างของต้นทุนทุกแถวเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เขาบอกว่าขั้นถัดมาก็คือให้เลือกค่ามากที่สุด นะครับ เลือกค่าที่มากที่สุดนะครับ ค่าที่มากที่สุด นะครับ จาก ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดตอนนี้เรามี สาม สอง สาม สาม สอง อันนี้ สอง สอง นะครับ ค่าที่มากที่สุดคือเลขสามนะครับ ทีนี้ อ้าว แล้วเลือกเลขไหนล่ะ มันมีเลขสามตั้ง หนึ่ง สอง สาม ตัว นะครับ วิธีการคือเลือกเลขไหนก็ได้ครับ นะ เดี๋ยวสุดท้ายมันได้คำตอบเท่ากันนะครับ อ่ะ ผม เลือกอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมเลือก เลขสามตัวนี้ นะครับ เลขสามตัวนี้มันตรงกับแถวที่แถวไหนฮะ นี่มันตรงกับแถว agent หนึ่ง นะครับ แถว agent หนึ่งคือลูกค้าคนที่หนึ่งนะครับ ให้เราเริ่มใส่ นะครับ เรียกว่าเริ่มใส่เริ่มจัดเส้นทางใน ลูกค้าคนที่หนึ่งก่อน เราจะเริ่มจัดเส้นทางในจุดที่มันมีผลต่างสูงที่สุดก่อนนะครับ นะ เพราะฉะนั้นลูกค้าคนที่หนึ่งนะครับที่จะใส่ได้ก็มีสามช่องนี้ที่คุณจะใส่ได้ นะครับ วิธีการใส่ใส่เหมือน วิธีต้นทุนต่ำสุดครับ ก็คือช่องไหนมีต้นทุนต่ำที่สุดให้คุณใส่ช่องนั้นครับ นะ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ช่องที่สามารถใส่ได้ก็คือช่องนี้ ก็คือ สอง นะครับ สอง เพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้มันต้นทุนต่ำสุดอ่ะ อ่า นี่ ตรงนี้ต้นทุนต่ำสุดก็คือสองไง นี่ ช่องนี้ที่เราจะใส่ นะครับ มันตรงกับโรงงานที่เท่าไหร่ โรงงานที่หนึ่ง มีของห้าร้อย มันตรงกับลูกค้าคนที่หนึ่งต้องการสองร้อยหกสิบ ให้ได้ไหมล่ะ ให้ได้ ให้ได้ใส่เลยครับ ก็ใส่สองร้อยหกสิบ นะครับ ใส่สองร้อยหกสิบ นะครับ ทีนี้คุณสังเกตดูครับว่า แนวตั้งนี้ให้ครบหรือยัง นี่เขาต้องการสองหกศูนย์ ให้ไปแล้วสองศูนย์ เพราะฉะนั้นแนวตั้งนี้ สองช่องนี้ใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ยังไงก็ใส่ไม่ได้แล้ว เพราะมันครบแล้ว ให้เราตีเส้นตัดไว้เลยก็ได้นะครับ เราจะได้ไม่เผลอไปใส่ นะครับ คือตีเส้นยาวตัดทิ้งเลยนะครับ เราจะไม่ยุ่งกับช่องแนวตั้งนี้แล้ว แต่ว่าแนวนอนนะครับ แนวนอน ห้าร้อย ใช้ไป สองร้อยหกสิบ นะครับ ก็เหลือ สองร้อยสี่สิบ อันนี้ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นยังไม่ตัดนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ อาจจะเขียน สองร้อยสี่สิบ ทดไว้ก่อน ครับ ทีนี้ช่องที่คุณเหลือจะเหลือแค่ เก้า ช่อง เก้า ช่องนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปให้วนกลับไปทำเหมือนเดิมครับ คือหาส่วนต่างเหมือนเดิม อ่า รอบที่สอง เห็นไหม อันนี้ตัดแล้ว ตัดออกแล้ว เหลือแค่ช่องสีเหลือง เก้า ช่องนะครับ ให้ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือ นำผลต่างลำดับที่สอง ที่ต่ำที่สุดลำดับที่สอง ลบลำดับที่หนึ่งครับ นะ มันจะมีช่องหายไปสามช่อง เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่เก้าช่องนะ นั้นตัวเลขมันจะเริ่มเปลี่ยนนะครับ แนวนอนทำเหมือนเดิมเลย แนวนอนอันนี้ อันนี้จะเป็นหกกับห้าแล้วนะครับ เอ๊ะ โทษนะ อันนี้มันเป็น โทษทีมันต้องไปหน้าถัดไปครับ อันนี้ยังไม่ ยังไม่ได้ อันนี้โชว์แค่ว่ามันมีช่องเหลือเก้าช่อง อ่า ทีนี้ครั้งที่สองนี่ครับ อันนี้ ต้องดูหน้านี้ หกกับห้าแล้ว เห็นไหม นี่รอบสอง อันนี้เป็นเจ็ดกับสาม จับลบกัน อันนี้เป็นเจ็ดกับสี่ เห็นไหม ส่วนแนวตั้ง แนวตั้ง แนวตั้งในแต่ละแถวตะกี้ มันยังไม่ถูกตัดอะไร มันก็จะเหมือนเดิมเนาะ เป็นสอง สอง สอง เหมือนตะกี้เลยนะครับ แต่ช่องนี้ไม่มีแล้ว นี่ช่องนี้หายไปแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เลือกตัวที่มากที่สุด นี่ สี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มกรอกแถวแนวนอนนี้ นะครับ กรอกเลขอะไรนะครับ คุณก็ดูว่า อันไหนต่ำสุดนะครับ อันไหนต่ำสุด นี่ไง สาม ต่ำสุด กรอกตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ตรงกับ เอเจนต์ที่สี่ ก็คือลูกค้าคนที่สี่ ต้องการ สามเจ็ดศูนย์ มีของ สามหกศูนย์ ให้ได้ไหม ให้ได้ สามเจ็ดศูนย์ ใส่ไปเลย ตรงนี้หมดค่าอย่างนี้อีกแล้ว หมดแล้วค่าอย่างนี้เลยครับ หกร้อย เอาไป สามเจ็ดศูนย์ ก็เหลือ สองร้อยสามสิบ นี่ก็ทดไว้ก่อน เพราะยังไม่หมด ยังไม่หมดเราก็ไม่ ยังไม่ค่านะครับ ทีนี้สังเกตจะเหลือแค่ หก ช่องนี้ เห็นไหม มันจะตัดช่องไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือขั้นถัดไปนะครับ ใส่ปึ๊บ ตัดออกนะครับ ก็จะเหลือแค่หกช่อง ทำเหมือนเดิม ย้อนกลับไปทำเหมือนเดิมครับ นะ หาส่วนต่าง เห็นไหม อันนี้จะกลายเป็น สิบเจ็ดลบหก สิบห้าลบเจ็ด สิบแปดลบสี่ อันนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิม เพราะว่าแนวนอนยังไม่ถูกตัดนะ มันจะเป็นแนวตั้งอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถัดไปก็เป็น สิบสี่ นะครับ กรอกใส่ไหน กรอกใส่เลขสี่ กรอกเท่าไหร่ ตอนนี้มันตรงกับ สามแปดศูนย์ มี สี่ร้อย ให้ได้ใส่ สามแปดศูนย์ ตรงนี้ครบแล้ว แนวตั้งไม่ตัด ไม่สามารถใส่ได้แล้วตัดครับ ก็จะเหลืออีก สาม ช่องนะครับ เห็นไหม ใส่ สามแปดศูนย์ ตัดเหลือ สาม ช่องนี้นะครับ พอเหลือ สาม ช่องนี้ ต้องหาผลต่างไหมนะครับ มันเหลือแค่ลูกค้ารายเดียวอะแล้วก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับ ก็คือก็เลือกต้นทุนที่ต่ำที่สุดก็คือกรอก สิบห้า ก่อน แล้วก็ถ้ายังไม่ครบก็ไป สิบเจ็ด ถ้ายังไม่ครบก็ไป สิบแปด นะครับ ปึ๊บ ก็กรอกเลย กรอก สิบห้า กรอกตรง สิบห้า แล้วตัดปึ๊บ เหลือ สอง ช่อง อ่ะ กรอก สิบเจ็ด ต่อ สองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็กรอก สิบแปด สุดท้ายถ้ายังไม่ครบก็กรอกให้ครบ เนี่ยครับ มันก็จะได้นะครับ รูปแบบในการกระจายตามนี้ นี่ครับ โรงงานที่หนึ่งก็จะไปส่งลูกค้าคนที่หนึ่งกับสาม โรงงานที่สองจะไปส่งลูกค้าคนที่สามกับสี่ โรงงานที่สามก็ไปส่งลูกค้าคนที่สองกับสามนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็คิดต้นทุนออกมานะครับ คิดต้นทุนออกมาก็เอา สองร้อยหกสิบ คูณสอง สองร้อยสี่สิบ คูณสิบเจ็ด เอาไปคูณนั่นแหละ ปึ๊บ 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 ก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ นะครับ นี่คือวิธีการประมาณการของ Vogel นะครับ วิธี Vogel ก็จะมีขั้นตอนเพิ่มมาจากไอตัวต้นทุนต่ำสุดนะครับ ก็คือการหาส่วนต่างนั่นเอง พอหาส่วนต่างได้ เอาส่วนต่างที่มีมันมีค่ามากที่สุด ยึดแถวนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวตั้งหรือแถวนอนก็แล้วแต่ ให้มันเป็นแถวที่จะเริ่มต้นในการกรอกลงไป ส่วนการกรอกกรอกเหมือนต้นทุนต่ำสุดก็คือพิจารณาดูว่าช่องไหนมีต้นทุนต่ำสุดก็ใส่ช่องนั้นก่อนครับนะครับ ถ้าใส่ได้เรียบร้อยครบเราก็ตัด แต่ถ้ายังไม่ครบก็ยังไม่ต้องไปตัดมันนะครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการที่เรียกว่าการประมาณการของ Vogel นะครับ อ่า ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เป็นคลิปที่ทำเสริมเพิ่มเติมให้จากที่มีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้สอนเรื่องของ Vogel ด้วยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ